ไม่น่าเชื่อ ต้องอ่านชื่อตอนนี้พี่ตู่ทุกวันนะ
Unbelievable
นะแกนั่งตั้งชื่อทุกวันเลยนะนะ วันนี้พูดถึงเรื่องไฟฟ้าเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลเรื่องไฟฟ้านะฮะเอื้อเจ้าสัวโรงไฟฟ้ายังไงนะแต่จตุพรนี่บอกว่าอย่างนี้
ค่ะ
จตุพรบอกว่าตอนนี้ การแข่งขันทางการเมืองนะ เพื่อไทยก้าวไกลไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาใช้วิธีคือปลุกให้คนเลือกเชิงยุทธศาสตร์ คือไม่แบ่งใครในขั้วเดียวกัน
ค่ะ
ให้ทุกคนมาเทเรื่องเพื่อไทย นี่เขาอ้างอย่างนี้ ก้าวไกลรู้ทัน พุ่งเป้าไปที่เพื่อไทยตลาดเดียวกันนะก้าวไกลก็ปรับกลยุทธ์นะในขณะที่ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทยในเสียงไม่ดังเท่าเพื่อไทยกับก้าวไกลไทยสร้างไทยเลยเดินเกมเรื่องค่าไฟฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องติดตามเนี่ยต้องแยกแยะนะตอนนี้
ค่ะ
ว่าการนำเสนอเรื่องค่าไฟฟ้าเนี่ยหนึ่ง อันไหนเป็นการโจมตีดิสเครดิตหวังผลทางการเมือง อันไหนเป็นพานวิพากษ์วิจารณ์บนฐานของข้อเท็จจริงตรงไปตรงมา และอันไหนเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อให้รัฐบาลแก้ไขในทางที่สร้างสรรค์ เพราะท็อปนิวเราจุดยืนชัดเจน กรณีปัญหาค่าไฟฟ้านี่เป็นปัญหาจริง แล้วเราวิพากษ์วิจารณ์ แล้ว เสนอแนะให้แก้ปัญหา แต่มันจะมีบางส่วน โดยเฉพาะพรรคการเมือง ที่ผสมโรงโจมตีโดยพูดความจริงไม่ครบนะจตุพรพรหมพันธ์นี่บอกว่าไทยสร้างไทย ตอนนี้เสียงไม่ดังเท่าพรรคอื่นๆในขั้วเดียวกันก็เลยต้อง เดินเกมเรื่องค่าไฟฟ้า เดี๋ยวลองไปฟังจตุพรพรหมพันธ์วิเคราะห์
อนุญาตเรื่อง ห้าพัน เมกเนี่ย ในวันนั้นไฟฟ้าก็ล้นเมือง
ใช่
ไฟฟ้าก็ล้นเมืองไม่มีความจำเป็นอะไรเลย
อืม
นะครับ ยกเว้นเรื่องความสุจริต
อืม
คือคือถ้าไม่สุจริตจริงเนี่ยจะทำไม่ได้ ขณะที่เราซื้อไฟลาววันนี้เนี่ยลาวขายสองบาทแปดสิบเก้าตังค์นะ
อืมอืม
และในเมืองไทยใช้เท่าไหร่
เออ
นะครับป่านนี้เท่าไหร่สี่บาทเท่าไหร่ล่ะ
เกือบเกือบห้าบาทนะสี่บาทยี่สิบใช่ไหม
อ่า กว่าแล้วครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประชาชนเนี่ยมันถูกปล้นซึ่งหน้าเนี่ย
อืม
ก็ขนาดลาวเนี่ยยังขายสองบาทแปดสิบเก้าให้กับเราอ่ะ
ใช่
ในเราเนี่ยครับเอามาเอากำไรเนี่ยครับขายสามบาทมันยังได้กำไรเลยเพราะปริมาณที่เป็นจำนวนมาก
อืม
คนไทยจะแทบจะไม่ต้องเดือดร้อนอะไรมากมายเลย
เออ
และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับไอ้ที่อนุมัติเกินความจำเป็นกันมาเนี่ย ก็เลิกซิคุณไปสำรองอะไร และสำรองในโลกความเป็นจริงมันได้ใช้ไหมนะ
อืม
นะครับเพราะนี่นะครับการสำรองเนี่ยมันต้องสำรองสำรองคือสำรองนะ
ใช่
คุณจะไปเนี่ยนะครับใช้สามหมื่นสามสำรองสองหมื่นหนึ่งเนี่ย คุณเอาทฤษฎีไฟฟ้าทั้งโลกที่ไหนมาจับ มันก็ไม่ได้แต่ว่าที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่า ประชาชนก็เสียเงินเปล่าให้กับคนที่มันรวยอยู่แล้ว
อืม
ยิ่งรวยหนักเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ถ้ามีการนำสืบกันในชั้นศาล เรียงกันตามลำดับนี่นะครับตั้งแต่การเปิดประตูถึงปัจจุบันนี้ ความเป็นจริงสามารถถอยไปนั่นได้อีก
ใช่ใช่
นะครับเรียงกันมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีสามห้าเลยมาก็ได้ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าใครมันปู้ยี่ปู้ยำ
อืม
เรื่องพลังงาน
เนี่ยจตุพรบอกว่าเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูต้องว่ากันตามข้อเท็จจริงนะแล้วตอนก่อนที่จะซื้อ ห้าพัน เมกะวัตต์ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็เกินอยู่แล้ว
อืม
แล้วยังไปเดินต่ออีกนะแล้วจตุพรก็วิเคราะห์เรื่องการเมืองฮะ อีกซีกหนึ่งเนี่ยภูมิใจไทยต้องเป็นอันดับหนึ่งดูแล้วก็คือซีกฝ่ายรัฐบาลปัจจุบัน
ค่ะ
นะ แล้วภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคที่มีปฏิปักษ์การเมืองน้อยมาก นะ ในขณะเดียวกันพรรคอันดับหนึ่งถ้าไม่ได้ตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็จะต้องเป็นภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล นะแล้ว กรณีพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าจะมาอ้างนะว่าเฮ้ยนายกมันต้องเป็นคนของพรรคที่มาอันดับหนึ่งเท่านั้น จตุพรพรหมพันธ์ก็ดักคอไว้เลยนะว่า
ค่ะ
พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก พรรคเพื่อไทยเนี่ย เคยไปโหวตให้พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกไม่ใช่เหรอ
อืม
แล้วพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกไม่ได้อยู่ในพรรคที่อันดับหนึ่ง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันล่าสุดครั้งก่อนหน้านี้เพื่อไทยก็โหวตนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนี่ธนาธรก็ไม่ได้อยู่พรรคอันดับหนึ่ง
อ้าว ย้อนให้เสียเลย
พี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์นี่
เก็บทุกเม็ดค่ะ
เห็นไหมนี่ดักดักคอไว้เลยนะนะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ ประเด็นใหญ่วันนี้ฮะเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์สดคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ด้วย จตุพรบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้ นะ คุณชาญชัยนี่ออกมาบอกว่ามีข้อมูลจากกกต.แล้วคุณชาญชัยเนี่ยมี list นะบุคคลระดับ big name ที่อาจเข้าข่าย ขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้สมัครสสนะฮะ ประเด็นอยู่ที่กกต.ไปฟังความเสี่ยงทางการเมืองของบิ๊กที่อยู่ในมือกกต.
นี่เราเองก็เห็นในกระดานนี้ แต่ที่น่าสนใจคือกระดานกกต.ที่เราพูดเมื่อตอนต้น ถ้าหนึ่งร้อยสามสิบคนที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ออกมาพูด
อืม อืม
เกิดมีปัญหาทุกคนขึ้นมา
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไปยากแหละ
ใช่ใช่
สองก็คือเรื่องนโยบาย เอาอย่างเข้มข้นเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะหลุดรอดพรรคการเมืองกี่พรรค
อืม
เอาชนิดเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เอาเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่พรรคเพื่อไทยไปไม่ได้ ถ้าเอาเข้มข้นร้อยเนี่ย นะครับกางกันทุกส่วนเนี่ยนะครับกางกันโดยละเอียด การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้
อืม
ถ้าเอาวินิจฉัยตาม
ใช่ใช่ใช่อืม
ตามเนื้อผ้าเลยอ่ะ คือมันการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องหยุดแล้วเพราะว่าการนำเสนอต่างๆมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
อืม
แต่ของพรรคเพื่อไทยมันโดดกรณีเรื่องเงินดิจิตอล นี่ไม่นับเรื่องคำร้องอื่นๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า สิ่งที่ไม่น่าเชื่อทั้งหลายเนี่ย มันจะเริ่มปรากฏ อย่างน้อยที่สุดสองอาทิตย์ก่อนอาทิตย์สุดท้ายเราคงจะได้เห็นอะไร
ใช่ใช่
ตามลำดับ ซึ่งเนี่ย ฝ่ายนี้นะครับที่เขาจะปฏิบัติการนะเขาไม่ต้องรีบ
อืม
ก็เดินกันไปเรื่อยๆพิจารณากันไปเรื่อยๆเลือกทำมิ่งเวลาที่มันเหมาะ เพราะผมเชื่อว่านี่นะครับทุกเรื่องราว น่าจะมีการทำเสร็จสมบูรณ์แล้ว เพราะว่าเราก็รู้ว่า ในแต่ละองค์กรมันมีมืองาน
อืม
นะครับที่แบ่งเข้าไป ศึกษาในแต่ละมิติแต่ละมิติในแต่ละเรื่องราว แม้กระทั่งเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะเลือกประกาศอย่างไรจะตัดสินใจอย่างไร เอาอย่างไร นะครับนี่เป็น
นี่คือ กรณีที่กกตเนี่ย จะต้องพิจารณาวินิจฉัยตามอำนาจหน้าที่ ถ้ากกตไม่ทำก็อาจเข้าข่าย
ละเว้น
หนึ่งห้าเจ็ด เคยมีกกตสามนาห้าห่วงเป็นบทเรียนมาแล้ว แต่มีอยู่สองประเด็นใหญ่ที่คุณจตุพรพูดเมื่อสักครู่นะฮะ หนึ่งก็คือเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ย แล้วสองอันนี้เรื่องใหม่ ที่ปูดออกมาจากคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ว่ามีผู้สมัครสส สอขาดคุณสมบัติ กว่าหนึ่งร้อยสามสิบคน แล้วในจำนวนนั้นเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะพวกไก่กาอาราเล่ไง มีระดับ big name รวมอยู่ด้วย big name ขนาดไหน ขนาดเป็นผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง ของพรรคการเมืองใหญ่เลย
อื้อฮือ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์สดคุณชาญชัย
ค่ะ
ช่วง แปดนาฬิกา
ค่ะ
นะท่านผู้ชมติดตามได้ ส่วนที่คุณจตุพรบอกว่าไทยสร้างไทยเนี่ยตอนนี้ก็เลย ขยายปมเรื่องค่าไฟฟ้าให้กลายเป็นเรื่องการเมือง
ค่ะ
โดยมีการเปิดให้ลงชื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องนะนั่นคือการเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
ทีนี้คลิปในโลกออนไลน์ที่มีคนแชร์กันเยอะมากคือคลิป TikTok คลิปนี้ฮะ เป็นคลิปที่มี เมื่อวานนี้คุณสกลธีภัททิยกุลหัวหน้าทีมผู้สมัครสสกทมพลังประชารัฐนะฮะ เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ ประเด็นที่นายเศรษฐาประกาศเนี่ยว่าจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐนะฮะ คุณสกลธีนี่ตอบกลับว่ายังไงฮะ
ก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของทางเขานะครับ ซึ่งคือถ้าถามมันก็ต้องถามว่าเราอยากร่วมหรือเปล่า คืออย่างที่เรียนน่ะคือว่าจุดยืนของพลังประชารัฐก็คือเราเราคงเราอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเปิดโอกาสในการที่จะพูดคุยกับทุกฝ่าย แต่ว่าเราก็มีจุดของเราเหมือนกันว่าในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือถ้าเรื่องนี้เนี่ยพรรคไหนที่แนวทางไม่ตรงกับเราเนี่ยมันรวมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อสองคือพรรคที่มีนโยบายที่ทำให้ประเทศชาติเสียหาย และมีแนวโน้มทำให้เศรษฐกิจชาติมันพังเนี่ยเราก็ร่วมไม่ได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องดูจุดยืนของเราแต่ว่าส่วนพรรคไหนจะพูดเรื่องรวมเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคครับ
เนี่ยอันนี้คุณสกลธีตอบโต้อย่างสุภาพนะฮะ
ค่ะ
คือพูดภาษานักเลงก็คือ
ร่วมหรือเปล่า
เอ่อที่บอกว่าจะไม่จับมือกับข้านี่เองถามข้าหรือยัง เอาเอาคุณสกลทีพูดอย่างเงี้ยแต่แกเป็นคนสุภาพไงคุณสกลทีอ่ะ
เออคล้ายๆ เออคล้าย ๆ คุณศุภชัย
เออเป็นคนสุภาพ
ค่ะ
ทีนี้คุณสกลทีเนี่ยแกบอกว่าอย่างนี้เมื่อสักครู่ถามกลับ นะ นะคือเขาจะพูดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดได้แต่ถามกลับก็คือว่า
ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐในจุดยืนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่าก้าวข้ามความขัดแย้ง และถ้าพรรคไหนแนวทางไม่ตรงกับพลังประชารัฐไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ พรรคการเมืองไหนมีนโยบายทำให้ประเทศชาติเสียหายมีแนวโน้มทำให้เศรษฐกิจชาติพัง เราก็ร่วมไม่ได้เหมือนกัน
อืมชัดเจน
นะ คือหนึ่ง
ค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก้าวข้ามความขัดแย้งนโยบายของพลังประชานโยบายของเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
มันจะก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่าอันนี้อันที่หนึ่ง เพราะพลังประชารัฐก้าวข้ามแต่ถ้าพรรคที่จะไปร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยนโยบายจะนำไปสู่ความขัดแย้งมีไหมเพื่อไทย ทักษิณจะกลับบ้าน แล้วถ้าเกิดไม่ติดคุก ขัดแย้งไหม
เห็นแววแล้ว
แม้จะบอกว่าจะกลับมาโดยไม่โดยไม่ทึ่งไม่พึ่งพาอะไรกลับมารับโทษนะ
ค่ะ
ถ้าจะกลับมารับโทษเขากลับมาแล้ว อันนี้อันที่หนึ่งเลย แล้วสอง นะ เรื่องนโยบายที่ทำให้เศรษฐกิจชาติมันพังเนี่ย ปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ได้พังนะไม่ได้อยู่ใน ไอ ซี ยู นะกำลังกายภาพบำบัดอยู่ ดูคนไปเล่นน้ำสงกรานต์สิ ดูคนไปซื้อรถซื้อบ้านสิ
ค่ะ
ดูคนเดินทางเข้ามาเที่ยวบ้านเราสินะ เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มกลับมา แต่มันจะพังก็เพราะว่าถ้าเกิดมีการ งัดเอาเงินหลวง กู้เพิ่มมาเพื่อเอามาแจกโดยหวังผลทางการเมืองเนี่ย แล้วภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเศรษฐกิจมันยังไม่แน่นอนในต่างประเทศ แล้วถึงวันนั้นถ้าไม่มีกระสุนเหลือมันจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่น่าที่น่าเป็นห่วงนะ คุณสกลทีที่บอกว่าถ้าเป็นแบบนโยบายที่สร้างปัญหาเศรษฐกิจก็ร่วมไม่ได้เหมือนกัน นะอันนี้คือสกลทีภัททิยกุล